สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการสอบเป็น Citizen ค่ะ หลายๆคนอยากรู้ก็รวบรวมคำถามมานะคะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าหนูก็ไม่ได้อยากเป็น Citizen อ่ะพี่อยากถือใบเขียวแบบนี้ไปเรื่อยๆได้หรือเปล่า วันนี้มีคำตอบให้ทั้งสองกลุ่มนะคะ เอาคำถามแรกก่อนเลยค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อายุ หกสิบแปด ปีแล้วนะคะ เธอถือใบเขียวมาแล้ว สิบหก ปีค่ะ มีความลังเลยังไม่กล้าไปสอบ Citizen นะคะ เธอบอกว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ก็เลยยังไม่กล้าไปสอบนะคะ โดยที่เธอมาถามที่เธอยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเธอมีคุณสมบัติที่เธอสามารถจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ โดยเราจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดคุณมีคุณสมบัติในการที่จะไปสมัครสอบ Citizen แล้วเนี่ย ใครก็ตามที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เราเขียน ห้าสิบ plus ก็คือ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ถ้าคุณถือใบเขียวมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี คุณสามารถนำล่ามไปสอบสัมภาษณ์กับคุณด้วยได้ โดยที่ล่ามเนี่ยจะเป็นล่ามไทยหรือล่ามลาวก็ได้นะคะ แต่ว่าล่ามต้องไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวค่ะ เพื่อป้องกันการช่วยเหลือในการตอบคำถามนะคะ ต้องเป็นคนอื่น ทีนี้ปกติแล้วเวลาสอบ Citizen เนี่ยมันจะมีข้อสอบ reading กับ writing ใช่ไหมคะ ก็คือข้อสอบให้อ่านกับเขียนนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มนี้คุณไม่ต้องสอบอ่านเขียนค่ะ แต่คุณยังคงต้องท่องข้อสอบร้อยข้ออยู่ดีนะคะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่อายุ ห้าสิบห้า ขึ้นไปนะคะ และถือใบเขียวมาแล้วมากกว่า สิบห้า ปีก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถนำล่ามไทยล่ามลาวไปสอบด้วยได้นะคะ แล้วก็ได้รับการยกเว้นการสอบภาคภาษาอังกฤษ คือไม่ต้องสอบภาคอ่านกับภาคเขียน แต่ยังคงต้องท่องข้อสอบร้อยข้อไปอยู่ดี ก็คือตอบคำถามผ่านล่ามได้ค่ะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม special ค่ะ กลุ่มพิเศษคืออายุ หกสิบห้า ขึ้นไป ถือใบเขียวมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ สอบผ่านล่าม ไม่ต้องสอบภาคภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ท่องข้อสอบแบบ special อีกแค่ ยี่สิบ ข้อเท่านั้นค่ะ คือทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยยังคงต้องท่องข้อสอบนะคะ แต่ว่า สอง กลุ่มแรกท่องข้อสอบร้อยข้อนะคะ แต่กลุ่มที่ สาม ท่อง ยี่สิบ ข้อ แต่มีคนถามว่าอยากจะรู้ว่าท่อง ยี่สิบ ข้อเนี่ยมันมีข้อไหนที่ต้องท่องบ้าง อันนี้คุณหาอ่านออนไลน์ได้ มีเยอะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เวลาสอบเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะสุ่มนะคะ สุ่มดึงคำถามมา สิบ คำถาม ซึ่งเป็นสุ่มแบบคอมพิวเตอร์นะคะ เขาก็จะเลือกคำถาม สิบ คำถามขึ้นมาในร้อยข้อเนี่ยนะคะ ทั้งสามอันเนี่ยนะคะ แล้วก็จะถามคุณ ถ้าเกิด หก ข้อแรกใน สิบ ข้อคุณผ่านเลย ก็ถือว่าคุณได้ Citizen ไปเลยนะคะ คุณผ่าน แต่ถ้าใน หก ข้อแรกคุณมีข้อผิดพลาดไปบ้าง เขาจะเริ่มถามข้อที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ คือทำยังไงก็ได้ให้คุณได้ หก เต็ม สิบ นั่นแหละ คุณก็จะผ่านนะคะ ดังนั้นสำหรับพี่ผู้หญิงคนนี้ที่ถามมา เธออายุ หกสิบแปด แล้ว แล้วก็ถือใบเขียวมาแล้ว สิบหก ปี เธอก็ผ่านคุณสมบัติที่สามารถจะใช้ล่ามได้ และไม่ต้องสอบอ่านเขียนนะคะ อันนี้ก็หลายๆคนไม่ทราบเรื่องนี้ก็มีความกังวลนะคะ อีกอันนึงเนี่ยมี พี่ผู้หญิงอีกคนนึง เธอบอกว่าสอบ Citizen ไป สอง ครั้งไม่ผ่านนะคะ พอได้คำถาม yes no เนี่ยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการตอบ แล้วบางทีเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าคุณเข้าใจคำถามนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เธอก็ตอบไม่ได้นะคะ แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ดุเหลือเกินนะ สอบมาสองครั้งแล้วไม่ผ่านนะ เธออยากจะเธออยากจะร้องเรียนอย่างเงี้ยได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้นะคะ คือจริงๆแล้วในการไปสอบ Citizen เนี่ย สมมุติว่า อย่างที่บอกถ้าสอบปกตินะคะ ก็คือจะสอบเอ่อข้อสอบที่เป็นข้อสอบร้อยข้อ หลังจากคุณเสร็จร้อยข้อไปแล้วเขาก็จะให้คุณอ่านประโยคสั้นๆนะคะ แล้วก็จะให้เขียนเป็นประโยคสั้นๆ พี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอ่านได้นะคะ แต่ว่าสอบตกข้อเขียนก็คือเขาถามว่าเขาให้เขียนว่าวอชิงตันดีซีเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอะไรอย่างเงี้ย แล้วคำว่าวอชิงตันดีซีเนี่ยเขาตกตัว H ไปตัวหนึ่งนะ เหมือนกับสะกดผิดไปตัวหนึ่ง เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ให้ตกนะคะ แล้วก็ภายใน หกสิบ วันหลังจากที่คุณสอบตกครั้งแรก ภายใน หกสิบ วันเขาจะ reschedule เรียกคุณกลับมาสอบใหม่ แต่เวลาสอบเนี่ยคุณจะสอบเฉพาะ part ที่คุณตก สมมุติว่าคุณผ่าน reading ไปแล้ว คุณก็ไม่ต้องสอบอันนี้แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดคุณผ่านไอ้ร้อยข้อไปแล้ว แล้วคุณตก writing เหมือนที่พี่คนเมื่อสักครู่พูดก็ กลับมาแค่สอบ writing อย่างเดียวนะคะ แต่ทีนี้พี่เขาบอกว่าแหมเจ้าหน้าที่สองคนนะ ไปสัมภาษณ์ทั้งสองครั้งก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งสองคน คือไม่เหมือนกันครั้งแรกกับครั้งที่สองใช้เจ้าหน้าที่คนละคนกัน แต่ความโหดก็เหมือนกันทั้งสองคนเลยพูดก็เร็วด้วยนะคะ แล้วตอนถามคำถาม yes no เนี่ยก็มาย้อนกลับถามอีกทีว่ามันแปลว่าอะไรที่เธอพูด yes พูด no ไปเมื่อสักครู่เนี้ยบางทีเขาก็ไม่มั่นใจเขาก็ตอบไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ให้ตกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเราจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเจ้าหน้าที่เขาก็รู้นะว่าคุณคุณเตรียมกันมา บางคนนี่ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาถามว่าอะไรก็ yes yes no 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 ตามที่ practice ตามที่ทนายฝึกสอนกันมา ตามที่พวกคุณฝึกฝึกกันมา บางทีการที่เจ้าหน้าที่เขากลับไปถามว่าไอ้นี่มันแปลว่าอะไรเขาก็อยากจะ test ว่าคุณเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่านึกออกไหมคะ ซึ่งมันก็จะได้เป็นการดูว่าคุณไม่ได้มาจากการ practice คุณมาจากการที่คุณเข้าใจจริง ๆ นะ ทีนี้พี่คนนี้ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะร้องเรียนเนี่ยได้ไหมนะคะ ก็ได้ โดยที่คุณสามารถหลังจากที่คุณโดนปฏิเสธไปแล้วเนี่ย คุณสามารถยื่นแบบฟอร์มเขาเรียกว่า เอ็น สาม สาม หก นะคะ ภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่คุณโดนปฏิเสธ ในการยื่นแบบฟอร์มครั้งนี้ต้องเสียสตางค์ด้วยนะคะ เจ็ดร้อย เหรียญ แล้วก็ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหลังจากที่เขาได้รับจดหมายร้องเรียนของคุณแล้วเนี่ย เขาก็จะ reschedule คุณนะคะทำการพิจารณาเคสของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยคนพิจารณาจะเป็น supervisor เป็นคนพิจารณาเคสว่าไอสิ่งที่คุณร้องเรียนมาเขาก็จะดูเนื้อหานะคะว่ามันมีความเป็นยังไง คุณร้องเรียนด้วยเรื่องอะไร คุณเห็นว่าคุณเห็นว่าคุณถูกยังไง แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาผิดยังไงนะคะ แต่ถ้าอพอมาถึงขั้นร้องเรียนแล้วเนี่ย คุณก็ยังโดนปฏิเสธอยู่ดีนะคะ คราวนี้ก็จะไปถึงที่ชั้นศาลค่ะ โดยคุณมีเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่จะไปร้องเรียนที่ศาลได้นะคะ ซึ่งซึ่งโดยปกติก็ไม่ค่อยจะมีคนร้องเรียนกันมากสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าระหว่างการไปไปสมัครสอบใหม่ มันเสียค่าสอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เสียค่าสอบ Citizen น่ะ กลับไปสอบกับการไปร้องเรียน ซึ่งไปเสียเงินอีก เจ็ดร้อย มันคือราคาพอๆกัน และการที่คุณไปร้องเรียนเนี่ย คุณก็ต้องมีความมั่นใจว่าสิ่งที่คุณไปร้องเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ ทางเจ้าหน้าที่เขาทำผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ดังนั้นก็พิจารณาเอาละกันว่าคุณเลือกที่จะไปร้องเรียนหรือเลือกที่จะไปสมัครสอบใหม่รอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีรายได้น้อยนะคะ ก็เขาก็มีข้อยกเว้นสำหรับคนที่ low income ด้วยที่มีรายได้น้อยอาจจะไม่ต้องเสียค่าสอบด้วยซ้ำหรืออาจจะได้รับการยกเว้นอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ตอนที่คุณสมัคร ซึ่งสมัคร Citizen นี่สามารถสมัครออนไลน์ได้นะคะ ใช้แบบฟอร์ม เอ็น สี่ร้อย นะคะ สมัครออนไลน์ได้ทุกอย่าง อันนี้ก็ตอบคำถามแล้วนะคะสำหรับคนที่ถามเรื่องของการร้องเรียน ทีนี้หลายๆคนบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ชอบก็คือคนไทยบางคนชอบอวด ประมาณว่าข้อสอบ Citizen ง่ายจะตายแบบสบายๆมากเลย แล้วก็แบบตัวเองก็ไม่ได้แบบท่องอะไรไปเลยไปถึงแล้วก็แบบสอบแล้วก็ผ่านเลยง่ายอะไรเงี้ย คือก็มาบลัฟคนอื่นที่เขาตกที่เขาไปแล้วเขารู้สึกกังวลว่ามันยาก เราจะบอก เราจะบอกท่านผู้ชมว่าอย่าไปฟังคนพวกนี้นะ อีพวกนี้ก็เวลามันสอบผ่านแล้วมันก็ออกมาโม้ว่าแบบไม่ท่องอะไรเลย ไม่ได้รู้อะไรเลยโน่นนั่นนี่ แต่ก่อนสอบคุณจะไปรู้ได้ไง มันอาจจะนั่งอ่านหนังสือหน้าดำคร่ำเครียดท่องเป็น ห้าหก เดือนก็ได้ก่อนที่จะไปสอบ ดังนั้นอย่าเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่นนะคะ อยู่ที่ความสามารถของเราให้พยายามเตรียมพร้อม พยายามเอ่อใช้เวลาสอบตกก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมมันไม่ได้ทำอะไรผิดสอบตกก็ไปสอบใหม่แค่นั้นเองนะ ดังนั้นก็คืออย่าไปกังวลกับการที่คนอื่นบอกว่าข้อสอบง่ายมากเลย แล้วทำไมคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เหนือความสามารถนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องสำหรับบางคนอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น เท่านั้นเองนะ ทีนี้อ๋อมีคนถามอันนึงนะคะ มีคนสับสน เพราะว่ามันมียูทูบเบอร์บางคนไปบอกว่า โอเค อย่างนี้ดีกว่า หลังจากที่คุณ จี ซี นี่คือ Green Card หลังจากที่คุณได้ใบเขียวจากการแต่งงานนะคะ แล้วก็นับจากวันที่คุณได้เป็น Resident สาม ปีเนี่ย คุณสามารถสอบ Citizen ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณได้ใบเขียวจากชนิดอื่นๆนะคะ จากการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็ได้เป็น Resident มา ห้า ปี คุณก็สามารถจะสอบ Citizen ได้นะคะ แล้วก็ในระหว่างที่จะสอบ Citizen เนี่ย คุณจะต้องอยู่ภายในประเทศใน สาม ปี สมมติคุณใช้สิทธิ์ สาม ปี คุณต้องอยู่ในอเมริกามากกว่า สิบแปด เดือน หมายถึงระยะเวลาที่รวมกันนะคะ ตลอด สาม ปีเนี่ยให้มากกว่า สิบแปด เดือนนะคะ แล้วถ้าเป็น Green Card จากชนิดอื่นที่คุณรอ ห้า ปีเนี่ย ในช่วง ห้า ปีที่ คุณมีคุณสมบัติที่จะสอบ Citizen ได้ คุณต้องอยู่ในอเมริกา สามสิบ เดือนขึ้นไปนะคะระยะเวลารวม อันนี้เนี่ยหมายความว่าในช่วง สาม ปีหรือ ห้า ปี คุณยังคงเดินทางออกนอกประเทศได้ คุณจะไปเที่ยวเมืองไทยก็ได้นะคะ คุณจะไปเที่ยวฝรั่งเศส ญี่ปุ่นอะไรของคุณก็เรื่องของคุณนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ให้รวมกันมันได้ระยะเวลาเท่านี้ เพราะมันไปมีบังเอิญมันไปมียูทูบเบอร์บางคนที่บอกว่าห้ามออกนอกประเทศช่วงนี้ ในช่วงรอสอบ แล้วบางคนคุณพ่อคุณแม่นะคะป่วยหรือว่าเสียชีวิต ก็กลัวว่าเดี๋ยวตัวเองสอบออกช่วงนี้ ตัวเองจะแบบไม่ผ่านการสอบ citizen ไม่จริงนะท่านผู้ชม คุณยังคงสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ในช่วงนี้เพียงแต่ว่าอย่าไปนานนะคะไปยังไงก็ได้ให้ในช่วง สาม ปีหรือ ห้า ปีเนี่ยนับเวลาแล้วมัน รวมๆกันได้เท่านี้ คุณถือว่าคุณโอเค อันนี้คือวิธีพิจารณาในการอาศัยอยู่ในประเทศนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะออกสมมุติ ต้นปีคุณไปเที่ยวฝรั่งเศส สิบห้า วันอ่ะแล้วก็ประมาณกลางปีไปเที่ยวอีกกลับเมืองไทยเดือนหนึ่งปลายปีคุณไปเที่ยวอีกนะไปยุโรปอีก สิบห้า วันอะไรเงี้ยก็ได้ คือรวมๆแล้วให้มันประมาณนี้นะ แล้วแล้วยูทูบเบอร์คนนั้นแย่มากเลย แล้วคุณไปฟังเขา เพราะว่ากลายเป็นว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นคุณพ่อไม่สบาย แล้วสุดท้ายเสียชีวิตไม่กล้าออกไปนะคะ เพียงเพราะไปฟังเขาว่าอย่าออกอย่าออกนอกประเทศนะ เดี๋ยวสอบไม่ได้ เดี๋ยวสอบตกไม่จริงนะผู้ชมออกได้ แต่ใช้เวลานับนับให้มันรวมกันได้ แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอนะคะ อีกอันนึงก็เหมือนกัน มีคนบอกว่าใครไม่รู้ว่ามีคนบอกพี่มาบอกว่าถ้าเป็น citizen แล้วกลับเมืองไทย ไปอยู่เมืองไทยเกิน สอง ปีจะถูกยึด citizen คืน เวลาที่คุณได้ยินอะไรประเภทนี้มาเนี่ย แล้วให้คุณกลับไปถามคนนั้นบอกว่าขอดูข้อกฎหมายหน่อย ว่าตรงไหนที่เขาบอกว่าออกไปได้เป็น citizen แล้วแล้วออกไปอยู่เมืองไทยเกิน สอง ปีคุณจะถูกยึด citizen คืนนะ คือไม่ใช่ไปแค่ฟังต่อๆกันมาบางทีเราต้องใช้เขาเรียกว่า logical หรือว่าหลักของการคิดแบบมีเหตุมีผลวิเคราะห์ด้วยว่า คุณล่ะ คุณออกมาอยู่เมือง คุณออกมาจากเมืองไทยมาอยู่ที่อเมริกา บางคนมาอยู่ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ไม่เห็นประเทศไทยเขาจะยึดความเป็นประเทศไทยของคุณคืนเลยอะทำไมกับอีแค่คุณเป็น citizen แล้วคุณกลับเมืองไทยแล้วเขาจะยึดคืน นี่ไม่ใช่ใบเขียวนะ อย่างงงนะท่านผู้ชม นี่คือ citizen citizen คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นานเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้เป็นอะไร แล้วไม่มีใครยึดคืนนะคะ ใครที่มาบอกคุณว่าเขาจะยึดคืนเพียงเพราะคุณออกนอกประเทศนานเนี่ย ถามเขาเลยว่าเอาข้อกฎหมายมาให้ดูด้วย อย่าพูดลอยๆ เพราะขี้เกียจฟัง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนพี่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้ที่ไม่กล้ากลับบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อจนกระทั่งคุณพ่อเสียชีวิตเพียงเพราะไปฟังเขามา ถ้าเกิดเขาบอกว่าห้ามออกนอกประเทศเลย ขอดูข้อกฎหมายหน่อยตรงไหนที่เขาบอกว่าห้ามออกนอกประเทศเลย ไม่มีนะคะ ไม่มี อีกอันหนึ่งก็คือว่า พี่คะผมสอบผ่าน Citizen ตั้งนานแล้วนะคะทำไมไม่เรียกสาบานตนสักทีคำว่านานของคุณคุณต้องพูดนิดนึงว่านานเท่าไหร่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเร็วนะ สอบ Citizen บางแห่งที่ แอล เอ ที่นิวยอร์กสอบตอนเช้าตอนบ่ายเขาให้ประกาศนียบัตรคุณเลยก็มีนะ เดี๋ยวนี้เขาเร็วนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณเนี่ยคำว่านานแล้วเราไม่รู้นานเท่าไหร่ แต่ถ้านานเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันคุณต้องไปติดตามเรื่องของคุณที่ ยู เอส ซี ไอ เอส ที่คุณไปสมัครแล้วแหละ เพราะว่าจริงๆไม่ควรเกิน สี่ เดือนนะคะ นับจากวันที่คุณผ่านการสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว เพราะบางทีอาจจะมีเคสตกหล่นไปบ้างนะคะ ดังนั้นต้องติดตามเคสด้วย พี่คะ หนู หนูได้เป็น citizen แล้ว หลังจากนั้นก็ไปบอกเลิกกับผัวฝรั่งนะ แต่จริงๆแล้วเอ่อมันก็เลยขู่หนูว่าถ้าเกิดว่าหนูเลิกกับมัน มันจะไปแจ้งยกเลิกเป็น citizen หนูทำได้หรือเปล่า คำตอบก็คือว่าไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วการ denaturalization มันทำได้ หมายถึงว่าสามารถที่จะเป็น citizen แล้วสามารถที่จะถูกยึดคืนได้ แต่การจะถูกยึดคืนมันต้องมีเหตุผล เช่นคุณต้องมีคุณต้องทำความผิดร้ายแรง เช่นคุณเป็น terrorist เป็นผู้ก่อการร้ายนะ หรือว่าคุณทำผิดกฎหมาย เขาเรียกว่า federal law ขั้นรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกเขาเรียกว่าย้อนหลังยึดคืนมาได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไร เพียงเพราะคุณอยากจะเลิกกับผัวคุณ แล้วผัวคุณมาบอกว่า ฉันจะเอา citizen ของเธอคืน คุณช่วยย้อนกลับไปถามมันได้ว่า และแกรู้ไหมว่าเขาไปแจ้งกันที่ไหน เราบอกเลยว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาไปแจ้งกันที่ไหน แล้วเราก็จะไม่บอกด้วยนะคะ ดังนั้นผัวฝรั่งคุณจะขู่ก็ขู่ไป แต่การจะยึด citizen คืนเพียงเพราะไปบอกเลิกกับมันเนี่ยทำไม่ได้นะคะ ต่อมา ตัวหนูตอนนี้เป็นใบเขียวค่ะพี่จะสมัคร citizen ปีหน้า แต่ว่าจะแต่งงานกับโรบินฮูดปีนี้เลยจะมีผลกับการสอบเป็น citizen ไหมนะคะ คุณสามารถแต่งงานได้ไม่เป็นไร แต่ว่าในใบสมัครก็จะถามด้วยนะคะ ว่าภรรยาของคุณหรือว่าสามีของคุณเนี่ยเป็นใคร คุณต้องใส่ไปในใบสมัครด้วย แล้วเขาจะถามว่าสถานะอะไร ซึ่งไม่ได้มีผลกับการตัดสินว่าคุณจะได้เป็น citizen หรือเปล่า เพราะความรักกับการสอบมันคนละเรื่องกัน คุณพร้อมที่คุณจะแต่งงาน คุณก็แต่งงานของคุณไปนะคะ ไม่ได้เป็นอะไร ทีนี้มีคนบอกว่าพี่ตัวหนูเองเนี่ย หนูอยากรู้ว่าทำไมหลายคนที่หนูรู้จักไม่ได้อยากสอบเป็น citizen ตัวเราเองเนี่ย เรารู้จักกับคนหลายๆคนมากเลยที่ไม่ได้อยากสอบเป็น citizen นะคะ ข้อสำคัญข้อแรกเลยคือเรื่องของภาษา มันไม่ใช่เฉพาะคนไทยหลายๆคนนะที่เป็น immigrant ที่เนี่ยเพิ่งจะมาตอนอายุที่เยอะแล้ว นะและอย่างที่บอกก็คือหลายคนมีความสามารถในการจดจำและการเรียนภาษาไม่เท่ากัน หลายคนมีความรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจ แล้วบางคนยังไม่ qualify คุณสมบัติกลุ่มนี้ด้วยนะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ไปดีกว่า อย่างนั้นข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือบางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีความจำเป็น เพราะว่าอย่างเราเรารู้จักกับพี่คนหนึ่งถือใบเขียวมา สี่สิบ ปีละแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปสอบ เพราะอันที่หนึ่งเขาบอกว่าขี้เกียจไปนั่งจำข้อสอบ อันที่สองขี้เกียจเสียสตังค์ที่สามก็คือเขาเขากลับเมืองไทยไม่บ่อยนะ บางคนเขาก็ คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตหมดแล้วนะคะ มาอยู่ที่นี่นานแล้วตั้งรกรากแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องเหลือมากมายที่เมืองไทย บางทีกลับเมืองไทย สาม ปีครั้ง สี่ ปีครั้ง กลับแต่ละครั้งก็ไม่เกินเดือนหรือ สอง เดือนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีความกังวลว่าเขาจะต้องไปสอบมันก็มีนะคะ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่ต้องกังวลกับสังคมที่เขา pressure บางคนที่มา โชว์พาสปอร์ตอเมริกันแล้วบอกว่าฉันได้แล้วแล้วเธอจะต้องไปคือคือมันแล้วแต่ถามว่ามันมี benefit ไหมการที่เป็น ยู เอส citizen มันก็มีแต่ว่าอย่าไปเอาความคิดทางสังคมว่าเขาเป็นแล้วเราต้องเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วแต่คุณบางคนก็มีหลายคนที่เห็นว่ามันไม่จำเป็น อีกอันนึงก็คือบางคนเขาสมัครไม่ได้อยู่แล้วนึงเขารู้ตัว เพราะว่า ติดคดีอาญาเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางคน ดี ยู ไอ เยอะๆหลายๆ ครั้งเนี่ยก็สามารถทำให้คุณไม่ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าความเขาเรียกว่าอะไรนะ หนักหนาสาหัสกับในแต่ละครั้งที่คุณทำมาเนี่ยว่าคุณจะได้หรือไม่ได้บางคนเขามีคดีอาญาเยอะ คดีเกี่ยวกับยาเสพติดเยอะ คดีฆ่าคนอะไรพวกนี้ข่มขืนปล้นทรัพย์อะไรพวกนี้มันสามารถที่จะทำให้ไม่สามารถไปสอบ citizen ได้เขาก็โฮไว้อย่างนั้น ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เราจะพูดในอนาคตนะคะว่า คดีอะไรบ้าง หรือว่าทำความผิดอะไรบ้างที่ไม่สามารถเป็น citizen ได้เลยนะคะ บางคนก็ต้องถือใบเขียวอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดท้ายก็คือหลายคนไม่อยากเป็นเพราะว่าไม่อยากเสียภาษีนะ บางคนเนี่ยเขา renounce เลยนะคะ renounce หมายความว่าเขาสละสัญชาติอเมริกันเลยนะคะเขาได้แล้วแล้วเขาสละเลยนะ เพราะว่าบางคนอยากที่จะไป join army หรือว่าจะไปรบกับประเทศอื่น ถ้าเกิดคุณจะไป join army หรือว่าไปรบกับประเทศอื่นนะ ไปรบให้ประเทศอื่น โดยเฉพาะประเทศที่เป็นปรปักษ์กับอเมริกัน คุณจะอันนี้ไม่ต้องคุณไม่ต้อง renounce เองนะคะเขา renounce ให้คุณเลยค่ะ รัฐบาลอเมริกันไม่ไม่ให้นะคะ หรือบางคนเขาอยากจะไปเต็มใจที่จะ renounce เอง หมายถึงว่าสละเอง เพราะว่าเขาอยากจะไปรบ มันมีนะบางคนที่ขอสละเลย เพื่อที่จะไปช่วยยูเครนรบก็มี อันนี้เราเคยเห็นนะคะ แล้วก็บางคนที่สละ เพราะเขาไม่อยากเสียภาษีนะคะ ทาง ไอ อาร์ เอส นะกระทรวงการคลังเขาบอกปี สองพันสิบหก เนี่ยมีคนสละสัญชาติ ห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน ปี สองพันสิบเจ็ด ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ปี สองพันสิบแปด สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ เพราะว่า ไอ อาร์ เอส เขาก็ออกมาประกาศบอกว่าถ้าเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณมี asset หรือว่ามีทรัพย์สินหรือว่าทำงานที่ต่างประเทศ คุณจะต้องแจ้งให้ ไอ อาร์ เอส หรือว่ากรมสรรพากรทราบนะคะ แล้วก็ต้องเสียภาษีให้ทาง ยู เอส ด้วย หลายคนเขาไปตั้งรกรากที่ประเทศอื่นบ้านอื่นแล้ว เขาก็บอกว่าฉันไม่อยากจะต้องมานั่งเสียภาษี ที่สำคัญคือตอนหลังเนี่ย ไอ อาร์ เอส เขาประกาศว่าถ้าเกิดว่าเขาจับได้นะว่าคุณมีไอ้โน่นไอ้นั่นไอ้นี่นอกประเทศแล้วคุณไม่ยอมแจ้ง ถ้าไม่ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าแล้วไป แต่ถ้าจับได้เขาจะโดน penalty หมายถึงว่าค่าปรับสูงนะหลายคนไม่อยากวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้ก็เลย renounce ไปเลยสละสัญชาติมันซะเลย เพราะฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะมาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ตอบคำถามแค่นี้ก่อนนะอาทิตย์หน้าจะกลับมาใหม่นะคะ ใครมีคำถามก็ส่งส่งเข้ามาได้จะรวบรวมอาจจะช้าหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีแต่พยายามค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ